พระปิดตาอาจารย์ชัยวัดควนปริงจังหวัดพัทลุงปี 2485 จัดเป็นพระหล่อปิดตาสายพัทลุง หล่อสายเขาอ้อที่สำคัญอีกสำนักหนึ่งสำหรับพระปิดตาของท่านอาจารย์ชัยวัดควนปริง มีสร้างขึ้นมาครั้งแรกและครั้งเดียว ในยุคสงครามอินโดจีนปี 2484 ถึง 2485 ลักษณะเป็นพระปิดตามหาอุดเนื้อโลหะผสม หล่อแบบเบ้าประกบด้วยเบ้าหล่อที่ทำด้วยโลหะ ลักษณะสำคัญของพระปิดตาพิมพ์นี้ ให้ดูที่พระหัตถ์ที่ยกขึ้นปิดพระพักตร์ จะเห็นเป็นลักษณะไขว้กัน พระส่วนใหญ่จะมองเห็นนิ้วพระหัตถ์ชัดเจน ด้านหลังเป็นยันนะครึ่งองค์ ในองค์ที่สวยมากจะเห็นเป็นเส้นนูนขึ้นมาชัดเจน แต่พบเห็นได้น้อย ผิวโลหะเรียบตึงเนื่องจากเบ้าหล่อเป็นโลหะ ด้านข้างขององค์พระมักมีขอบเนื้อโลหะ ที่เหลือจากการตะไบตกแต่งไม่มากก็น้อย อาจารย์ชัยท่านเป็นศิษย์ของใครนั้น ไม่มีข้อมูลที่เป็นลายลักษณ์อักษร ส่วนใหญ่ทราบแค่ท่านเป็นศิษย์คาราวาสสายสำนักเขาอ้อที่มาบวชในตอนหลัง ซึ่งหากพิจารณาดูในช่วงเวลานั้น ท่านก็น่าจะศึกษาวิชาสายเขาอ้อ มาจากท่านปรมาจารย์ทองเท่า เจ้าสำนักเขาอ้อโดยตรง